หา
ปัญหามันมีอยู่ว่าจ้ะนาแปลงนี้น่ะฉันได้รับการยกมาจากพ่อกับแม่แต่ตอนนี้พ่อเสียแล้วอยู่แม่
เออ
ซึ่งฉันทำกินเลี้ยงพ่อกับแม่แต่ตอนนี้แม่ก็อายุแปดสิบหกปี แล้วอยู่ๆถึงเวลาทำนา นายฉลวยนี่ก็นำรถไถน่ะมาบุกรุกในที่นาฉันแล้วพอฉันเห็นฉันก็ไปบอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านไปห้ามปรามเขาเสร็จแล้วเขาไม่ฟังฉันก็ต้องไปหาตำรวจ
อืม อืม ครับ
จ้ะไปหาตำรวจให้ตำรวจน่ะมาช่วยดูมาบอกมาห้ามเขาหน่อย
ครับ
เพราะว่าชาวบ้านถ้ามีทุกข์ก็ต้องไปหาตำรวจ
อืม
จ้ะพอไปแล้ววันแรกไปแจ้งได้ผู้กองเกษมเขาก็ออกมาดูเห็นว่าเขาไถแล้วเขาก็ไปทำหนังสือแบบไกล่เกลี่ยให้
ครับ
จ้ะเสร็จแล้วต่อมาในเขาก็ไปไถอีก
อืม
ผู้กองเกษมก็ออกมาดูออกมาดูเห็นเขาไถก็บอกเขาว่าทำไมจะต้องมาไถเขาบอกว่ามาไถแบบรักษาสิทธิ์
อืม
เขาถามว่าสิทธิ์แบบไหนเขาเลยว่าผมต้องมีสิทธิ์แต่เขาห้ามว่าทางไหนมีหลักฐานอะไรฉันก็ยื่นหลักฐานให้เขาดู
ครับ
ฉันมีนสสามทบห้า
อืม
นะเป็นแปลงเดียวกันแล้วก็ทำกินมาทุกปีเสียภาษีทุกปีจนถึงปัจจุบันเขาก็เลยบอกว่าฉันมีอะไรเป็นหลักฐานไหม
อืม
ฉันก็มีบอกว่านสสามทบห้าซึ่งประเมินมาจากสปก.สแล้วฉันก็บอกว่ามีแม่ยืนยันเขาก็ให้เอาแม่ไปสอบเอาผู้ใหญ่บ้านที่ดูแลพื้นที่หมู่สาม
อืม อืม
แล้วก็นายกที่ฉันได้เสียภาษีแล้วก็คนข้างเคียงแล้วก็พี่สรุปแล้วที่ตรงนี้ก็คือที่ของฉันแล้วเขาฉันก็มีความทุกข์ว่าฉันน่ะอยากให้ดำเนินการก็คนที่บุกรุกซึ่งมาบุกรุกที่ของฉันเพราะว่าฉันน่ะทำกินไม่ได้เลย
ครับ อืม
เขาลงไปหวังถือมีดถือจอบไปหวังจะทำร้าย
อืมอืม
ฉันก็ไปพึ่งตำรวจแต่ตำรวจไม่ให้ความเป็นธรรมฉันเลย
อืม
มีแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ห้ามไม่มีสิทธิ์จับ
อืม
นอกจากว่าจะตีกัน
อืม
หรือว่าทำร้ายร่างกายตำรวจจะจับได้
ครับ
ฉันก็เลยมีข้อสงสัยว่าถ้าตำรวจไม่จับมามาหามปามบอกข้อกฎหมายกับเขาแล้วจะให้ฉันไปพึ่งใครทำไมพึ่งตำรวจ
อืม
ฉันมีความทุกข์ว่าฉันเป็นเจ้าของที่ทำไมฉัน ไปทำอะไรไม่ได้เลย
ในที่ของเราเนาะ
ต้องเดือดร้อนด้วย
ในในที่ของเจ้าของฉันเดือดร้อนแล้วทำไมตำรวจน่ะไปเข้าข้างแต่คนที่บุกรุก
อืม
ขนาดว่าตำรวจออกมาเห็นเขาไถก้าฉันทิ้งตำรวจยังจับเขาไม่ได้เลย
อืม
ขนาดเอาตัวไปโรงพัก ก็ยังปล่อยตัวเขาปล่อยรถมาแทนที่จะยึดของกลางไว้เป็นหลักฐาน
สอบสวนก่อน
อืม
แทนที่จะสอบสวนฉันไปแจ้ง ว่า นายนายฉลวยนี่ได้เอารถไถบุกลุกไปไถก้าฉันทิ้งซึ่งก้าฉันกำลังพร้อมที่จะดำ เขาบอกฉันว่า
อืม
เขาไม่มีตำแหน่งเขาไม่ใหญ่พอที่จะรับแจ้ง
อืม
ให้ฉันรอรองผู้กำกับ
อืม
คือคือนายรองสถิต ฉันก็รอ
ที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของมันในไถได้ยังไง
อืม
พอพอฉันรอแล้ว เป็นโอ้ยนานเก่นบ่ายตอนเที่ยงฉันหิวข้าวฉันก็ไปกินข้าวกลับมา สถิตกลับมาอีกฉันก็ไปถามว่าจะให้ฉันแจ้งกับใคร
อืม
เขาก็บอกว่าแจ้งก็รองผู้กำกับ ฉันฉันก็เลยว่ารอคราวนี้เขาก็ไปตามไปตามมาแล้วก็ให้ฉันนั่งรอฉันรอแล้วรออีกฉันก็ไปถามว่า เมื่อไรจะให้รับแจ้งฉันจักทีเขาบอกว่ารอก่อน
อืม
อ้าวฉันรอแล้ว เขาก็มาถามยังไม่ได้รับแจ้งเหรอยังคราวนี้เขาไปตามอีกไปตามมาอีกรอบหลังเขาก็มาบ่ายเบี่ยงฉันว่าให้ฉันรอเวรต่อไป
เนาะ
แบบนี้มันหมายความว่ายังไง
ครับ อืม
ฉันก็อยากรู้ทำไมพัดฉันแล้วบ่ายเบี่ยงฉันอีก ซึ่งที่ตรงนี้น่ะมันไม่ใช่นานายฉลวยเลยมันเป็นที่นาของฉันซึ่งพ่อแม่น่ะยกมาให้ฉันฉันก็ทำกินเลี้ยงพ่อแม่มา
อืม เรื่องแล้วก็มาตลอดใช่ไหม
ครอบครองมา ครอบครองมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละจ้ะทุกปีมาจนถึงปัจจุบัน
อืม อืม
แล้วอยู่ๆเขามาไถบุกลูกฉันและตำรวจทำไมพูดแต่คำว่าไม่มีสิทธิ์จับไม่มีสิทธิ์ห้าม
อืม ครับ
นอกจากจะทำร้ายร่างกายกัน
จะตีจะฆ่ากัน
เราเราอยากให้ทางตำรวจเขาทำทำไง
อยากให้ตำรวจน่ะ เขามาทำผิดก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีเข้าไปถึงที่สิ้นสุด
อืม
แล้วห้ามปรามเขา เพราะว่าเขาผิด
ครับ
ก็ต้องห้ามเขาและจับเขา
อืม
ซึ่งความผิดซึ่งซึ่งน่ะที่เขามาไถนาไถก้าฉันทิ้งน่ะมันก็พอจับได้แล้ว
อืม
หลักฐานหาหลักฐานกับฉันฉันก็มีทุกอย่างแม่ก็มายืนยันเป็นพยาน
ครบ เนาะ
และใบหลักฐานฉันก็มีพร้อมที่จะให้ดูแต่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีอะไรเลยเพียงแค่อ้าง
อืม อืม
อืม
อ้างอ้างเฉยๆ
อ้างกล่าวอ้าง
อ้างเฉยๆ
ปากปาก
เอาซิดเอา
เฉยๆ
ปาก
ซิดอย่างเดียว
ตำรวจ
จ้ะ
อ้างเฉย
กล่าวอ้างอย่างเดียว
ตำรวจก็เชื่อ
ๆครับครับ
แต่ตำรวจไม่ให้ความเป็นธรรมฉันเลย
อืม
ฉันมีปัญหาตั้งแต่เดือนพฤษภา
อืม
จนถึงกรกฎาเนี่ยจ้ะไม่เป็นตาทำ นาเลยจ้ะ
อืม อืมเพราะว่าตอนนี้ก็ลง
สิงหาเนี่ย
จ้ะถึงเวลาจ้ะถึงเวลาที่จะทำนาแล้วมันเลยเวลาแล้วด้วยจ้ะ
ฤดูกาลแล้วเนาะ ครับ
จ้ะ
อืม
อยากให้ช่วยฉันเพราะว่าฉัน
ครับ
หาความเป็นธรรมให้เรา
ทุกข์ หาความเป็นธรรมให้
อืม
มันไม่มี
จ้ะมันไม่มีความเป็นธรรมสำหรับชาวบ้านเลย
ตำรวจโอ้ยายไปภาคใต้เถอะตำรวจมัน
ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ใครมีที่มีทางตรงไหน
ไม่รู้ก็เคยเห็นนั่นแหละ
ก็คงจะไปไถเอากันได้
โอ้ยายภาคใต้เลย
ไม่เคย
หมด
หนู
เห็น
เลยเนาะ
มันเยอะหนู
โอ้
ครับ
อืม
เปลี่ยน
อ่าแค่
พนักงานสอบสวน
จ้ะ
นี้ครับ
ใหม่ซะ
ฉันอยากหาความเป็นธรรมนี่แหละจ้ะ
ไม่เปลี่ยนแล้วบอกยายไป
ครับ
เอาย้ายไปไกลไปเลย
เลยยายไปใต้นู่น